ไม่ไหวแล้วแก เหมือนจะตายอ่ะ
ใจเย็นๆเดี๋ยวก็ช็อกหรอก
แล้วนี่แกมาออกกำลังกายโดดเชือกอะไรในออฟฟิศเนี่ย
ก็นางอยากสวยลดน้ำหนักไปมัดใจผู้ชายไง
แกจะไปมัดใจชายที่ไหนจ๊ะ
สวัสดีครับพี่ๆคอมตัวไหนเสียแล้วครับ
ทางนู้นเลยจ้ะ
มันเป็นอะไรก็ไม่รู้เปิดไม่ติดแต่เมื่อวานแล้วค่ะ
ได้ครับ เดี๋ยวดูให้นะ
ปีใหม่ แกไม่ได้เสียบปลั๊กคอมอ่ะ
<laughs> ไม่ได้เสียบตอนไหนเนี่ย <laughs>
แกน่าจะเช็คให้ดีก่อนเรียกฝ่ายไอทีเขามานะ เสียเวลาเขา
ไม่เป็นไรหรอกครับ เรียกได้เสมอ
อุ๊ย ได้ละ เก่งจังเลยค่ะ
เขายังไม่ได้ทำอะไรเลยเหอะ
ถ้าไม่มีอะไรแล้ว ผมกลับแผนกก่อนนะครับ
แกก็ไม่น่าขัดเพื่อนเลยนะมันอุตส่าห์วางแผนไว้ดิบดี
ก็ไม่เห็นบอกกันก่อนเลย แกชอบน้องเหรอปีใหม่
อืม นางน่ารักดีอ่ะ
เด็กแบบนั้นน่ะจะชอบคนแก่กว่าเหรอ
ฉันไปสืบมาแล้วอย่ะน็อตเขาชอบคนแก่กว่า
ฉันก็เลยให้ปีใหม่มาลดน้ำหนักมัดใจเด็กอยู่นี่ไง
เออเออเออ ขอให้สำเร็จละกัน
ของฉันเอากะเพราหมูกรอบไข่ดาวไม่สุกด้วย
กะเพราหมูกรอบไข่ดาวไม่สุกเป็นราดข้าวเนาะ
กับข้าว แล้วก็เอาข้าวเปล่ามาจานหนึ่ง
ฮะ ไหนบอกว่าลดน้ำหนัก
เอ้า สั่งมากินด้วยกันไง
แต่ฉันกับเพิ่งสั่งสุกี้ไปแล้ว
เออเอานะ เพื่อนออกกำลังกายมาเหนื่อยๆแต่ฉันว่ากับข้าวอย่างเดียวไม่พอนะ น่าจะเพิ่มพวกเมนูน้ำๆด้วย
งั้นฉันเอาต้มเล้งด้วย
มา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 เดี๋ยวฉันเขียนให้เอง ต้มเล้งเนาะ
หนุ่มๆจ๊ะมานั่งด้วยกันไหม
ไม่ดีกว่าครับแต่ไม่ได้
มันยังว่างอยู่เดี๋ยวให้พนักงานเอาเก้าอี้มาเติมให้ก็ได้
หรอครับผมเห็นพี่ปีใหม่นั่งคนเดียวตรงนู้นแล้วเต็มแล้วนะ
แม็ก แกแซวพี่เขาแรงไปหรือเปล่า
ก็ขำๆปะวะ ตามสบายกันเลยนะครับกลัวไปนั่งฝั่งโน้นแล้วโดนแย่งข้าวเดี๋ยวพวกผมไม่อิ่มกันเอา
ไอ้แม็ก ที่พูดไปนะมันเป็นการบูลลี่นะเว้ย
จะจริงจังอะไรของแกพวกพี่เขายังไม่ว่าอะไรเลย ใช่ไหมครับพี่ปีใหม่
จ้ะ
พวกแกไม่เอาอะไรกันแล้วเนาะ
พอก่อน ฉันไม่ไหวแล้วอะ
ปีใหม่ทำไมแกต้องลากพวกฉันมาวิ่งด้วยเนี่ย
ฉันไม่อยากมาวิ่งคนเดียวนี่
เหมือนแกจะจริงจังกับมันมากเลยนะอยากเป็นแฟนกับมันมากเลยดิ แล้วแกรู้ได้ไงว่าน้องมันชอบผู้หญิงหุ่นดีอ่ะเขาอาจจะชอบสาวชับบี้ก็ได้
ก็ชีมีคู่แข่งไงล่ะ ก็ปิมการเงินไงล่ะลายนั้นนะออกกำลังกายทุกวันสวยผอมหุ่นดีสุดๆ
แล้วผู้ชายเขาน่าจะชอบแบบนั้นไหมฉันก็เลยต้องลดให้ได้ มาเร็ววิ่งได้ไม่กี่โลเอง
งั้นฉันว่าไปทางนู้นดีกว่าร่มดี
ไป
พวกแกคิดยังว่าจะกินอะไร
ของหนูสองไม้ราดน้ำจิ้มเลยจ้ะ
ของหนูก็สองไม้นะจ๊ะ
โห อะไรของพวกแกเนี่ยอยู่ๆก็มาซื้อลูกชิ้นเฉยเลย
ก็แกเป็นคนนำทางฉันมาทางนี้เองนะพึ่ง
เออหิวก็กินกินไปเถอะอย่าหักโหมให้มาก โห กินคนละสองไม้ไม่พอหรอกมั้งเอาเพิ่มอีกสิเดี๋ยวฉันเลี้ยงเอง
จริงเหรอ งั้น ฉันเอาเพิ่มอีกสองไม้จ้ะ
จ้
ะ โอ้ยฉันว่าฉันออกกำลังกายไม่ไหวว่ะเดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นคุมอาหารแทนละ
จ้า สั่งไปสี่ไม้คุมอาหาร
<laughs> แกก็เหมือนกันนั่นแหละ
เออนะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะ
กินมากเลยอ่ะ
โอ้ยหอม
ปีใหม่ก็กินอะไรเยอะแยะน่ะ
ก็มื้อเที่ยงไง
แกจะกินทั้งหมดนี่เลยเหรอ ไหนแกบอกว่าลดน้ำหนักอยู่ไง
ก็นี่ไง ฉันทำ IF 23/1
แกฝืนไปหรือเปล่า กินแค่หนึ่งเนี่ยนะ ไม่น่าจะไหวหรอก
ก็ฉันอยากลดได้ไวๆนี่
แบบนั้นมันจะย้วยเอานะแก
เออไม่เป็นไรหรอก ฉันว่ามันน่าจะได้ผลเหมือนกันแหละ งั้นเพิ่มชาไข่มุกด้วยไหมกันน้ำตาลตก
เฮ้ยจริงด้วย ว่าแล้วว่าขาดอะไรไป เดี๋ยวต้องสั่ง
สั่งเผื่อฉันด้วยนะ ฉันเลี้ยงเอง
โอเค โอเค
ไหนทำ IF อ่ะ
โอ้ยไม่ไหวอ่ะวิธีนั้นโหยสุดๆเลยอ่ะ ฉันต้องตื่นลุกมากินข้าวตอนตี 3เปลี่ยนเป็นกินคีโตละ <gasps> โอ้ยทำไมอาหารคีโตมันแพงจังเลยวะถ้าฉันกินอย่างนี้ทุกมื้อไม่ไหวแน่เลย
ก็เอาแบบที่มันพอดีพอดีสิ นับแคลไหมล่ะ
โอ้ เคยลองแล้ว เครียดกว่าเดิมอีก
เฮ้ยพวกแก ฉันจำได้ว่าร้านหมูกระทะข้างๆอ่ะมันมีโปรมา3จ่าย2ไปกินกันบ้านเดี๋ยวฉันเลี้ยงเอง
เฮ้ย ไปดิ ไปดิ
ปีใหม่ตบะแตกอีกแล้วนะ
โอ้ก็นานๆทีพึ่งมันจะเลี้ยงหมูกระทะ ไปเถอะโปรดีด้วย
แต่ช่วงหลังๆนี่ฉันเห็นพึ่งเลี้ยงแกบ่อยจังเลยนะ พึ่ง แกไม่อยากให้เพื่อนลดเลยหรือไง
ก็ฉันไม่อยากให้เพื่อนเครียดอ่ะ ไปเลยไหมไป
ไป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 
แล้วคีโตแกอะ
ไว้กลับไปกินที่บ้าน
แล้วแบบนี้มันจะผอมตอนไหนวะเนี่ย
อืม กินอะไรที่มันชื่นใจชื่นใจหน่อยจะได้สดชื่น
ไม่เอาอ่ะ
เอาไปเถอะนะฉันเลี้ยง หนึ่งแถมหนึ่งอ่ะ
แต่ฉันตั้งใจจะลดน้ำหนักแบบจริงจังแล้ว จะกลับไปออกกำลังกาย ไม่ต้องชวนฉันกินจุกจิกแล้วนะ คราวเนี้ยฉันจะทำให้ได้
แกเริ่มตอนนี้ก็ไม่ทันแล้วป่ะ เอาถือก่อน อ่ะตัวช่วยไหมล่ะ
ยาลดน้ำหนักเหรอ ไม่เอาอ่ะ
มันเป็นอาหารเสริม กินแค่เม็ดเดียวนะ มันทำให้แกช่วยลดความอยากอาหารได้ทั้งวันเลย อ่ะที่ฉันผอมนะ ฉันก็กินตัวเนี้ยแหละ
มันจะไม่เป็นไรแน่นะ
แกเห็นฉันไหมล่ะ ทุกวันนี้ฉันกินเยอะกว่าแกอีก ได้ตัวนี้แหละ ตัวช่วยฉัน ถ้าแกมัวแต่ใช้วิธีลดน้ำหนักอะไรของแกนะ แกไม่ทันไอติมมันหรอก
แก อาทิตย์นี้ฉันลงไปตั้ง3 โลแน่
เห็นไหมฉันบอกแล้วว่ามันได้ผล
มันได้ผลจริงว่ะ ฉันอยากอาหารน้อยลงมาก
เออถ้าแกอยากเอาอีกอ่ะบอกได้นะ ฉันมีกระปุกหนึ่ง
แต่ฉันว่าแกดูโทรมลงนะ ไปทำอะไรมา
ปีใหม่มันดูผอมลงจนแปลกตาเลยใช่ไหมล่ะ
หืมแทบจะมองไม่เห็นพี่นิวเยียร์เลยที่ปีใหม่บางสมิธ ชื่อปีใหม่ แปลว่าเกิดวันปีใหม่ ตรงกับราศีมังกรพอดี นี่ไงโอ่งมังกร
แล้วแกล่ะ เกิดปีจอเหรอ ถึงได้ปากหมาแบบเนี้ย บูลลี่ขี้แซะแบบเนี้ย ตอนเด็กๆ ถูกเพื่อนรุมแกล้งถอดกางเกงปะเนี่ยไอปากเสีย
ปีใหม่ ใจเย็น
โอ้ยแค่แซวเองโกรธอะไรขนาดนั้นน่ะ
ไอ้แม็กพอได้แล้ว
อย่างแกไม่เรียกว่าแซวเรียกว่าแซะ ลองกลับไปแงะฟันดูไหมว่าข้างในอ่ะมีขยะหรือเปล่า
ๆพอได้แล้วน็อตแกพาเพื่อนแกกลับไปก่อนไป
เมายาลดน้ำหนักปะวะ
ช่วยด้วยค่ะ มีคนเป็นลมค่ะ ปีใหม่ แกกินยาลดน้ำหนักเหรอ รู้ไหมว่าหัวใจแกหยุดเต้นไปอ่ะ ดีนะ หมอช่วยกลับมาทัน ไปเอายานั้นมาจากไหน มันอันตรายมากนะ ทำไมใช้วิธีลัดแบบนี้
ฉันซื้อมาเองอะจากอินเทอร์เน็ต
ทำไมแกไม่ปรึกษาพวกฉันก่อน เกือบตายเลยนะ หัวหน้ามา ฉันลงไปรับเขาก่อนนะ
ปีใหม่ ฉันขอโทษนะ ฉันไม่คิดว่าแกจะอาการหนักขนาดนี้
ไม่เป็นไรหรอก ฉันก็กินเกินขนาดจริงๆอะ
ปีใหม่ ฉันขอโทษ จริงๆแล้วฉันไม่เคยกินยาพวกนี้หรอก ฉันแค่กลัวว่าถ้าแกลดได้แล้ว มันจะ
ทำไมหรอ
ได้ข่าวว่าชอบรุ่นพี่เหรอ
ไปได้ยินมาจากไหนเหรอครับ
เราจริงไหมล่ะ
ก็ไม่ถูกทั้งหมดหรอกครับ แค่ชอบคนที่อายุมากกว่าเฉย
อืม พูดแบบนี้แสดงว่ามีคนที่ชอบอยู่แล้ว ใครเหรอ
ๆก็คนกินเก่งๆในแผนกนี้แหละครับ น่ารักดี แต่พี่อย่าไปบอกเขานะครับ ผมกลัวพี่เขาไม่ได้คิดแบบผม เดี๋ยวมันจะมองหน้ากันยาก
แกชอบน็อตเหรอ
ฉันมันเห็นแก่ตัวเองแหละ ฉันทำให้แกเกือบตาย แต่ว่าฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะ
พี่ปีใหม่ครับ ผมขอโทษนะครับที่พูดจาไม่ดีกับพี่ไป
ไม่เป็นไรหรอก ตอนนั้นฉันเมายาลดน้ำหนักจริงๆ
ผมก็ปากเสียเองด้วย ต่อไปผมจะระมัดระวังคำพูดให้มากกว่าเดิมนะครับ
แม็ก ฝากซื้อน้ำหน่อยดิ
เออโอเคโอเค
พี่ปีใหม่ครับ ผม มีอะไรจะบอกครับ
ว่าไง
คือ เราลองมาคบกันดูไหมครับ
นี่ขอพี่เป็นแฟนเหรอ
ใช่ครับ แต่ผมขอเป็นแฟนพี่ 21 วันนะครับ แต่ใน 21 วันพี่ต้องมาออกกำลังกายและเข้าคอร์สกับผม ถ้าพี่ทำได้วันที่ 22 แล้วค่อยว่ากันครับ
เอาจริงดิ นี่ไม่ได้มาหลอกคนแก่ใช่ไหม
จริงครับ ผมเห็นพี่ลองมาหลายวิธีแล้ว งั้นมาลองวิธีของผมดูนะครับ ทฤษฎี 21 วัน ว่าไงครับ กินผักมีประโยชน์นะ เดี๋ยวผมป้อนครับ อืม กิน
ไม่เอา ไม่กินไม่ชอบกินมะเขือเทศ
กิน
อ่ะกินกินก่อน
โอเคไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พอ อีกนิดนึง <coughs> อืม วิ่งต่อ
แกดูสุขภาพดีขึ้นเยอะเลยนะ น้ำหนักลดบ้างยัง
โอ้ยเพิ่งจะ20 กว่าวันเอง คงลดไปไม่กี่ขีดหรอก
ปีใหม่ ฉันขอบใจแกมากนะ ที่ตอนนี้แกไม่โกรธฉันอะ
เออช่างมันเถอะเรื่องมันผ่านไปละไปวิ่งต่อ
ปีใหม่ หมูปิ้งไหมฉันซื้อไว้ให้
โอ้ยไม่เอาอ่ะไม่ต้องมาล่อเลย
อยากกินก็ไม่ต้องฝืนหรอกครับ เดี๋ยวเครียดนะ
กินได้จริงเหรอ
วันนี้ก็วันที่22แล้ว เรามาเป็นแฟนกันต่อนะ
โอ๊ยไม่ต้องกระซิบหรอกได้ยินหมดแล้วจ้ะ
พี่ปีใหม่สวยขึ้นนะครับเนี่ยดูสุขภาพก็ดีขึ้นด้วย
ปากหวานนะเนี่ย
งั้นเราไปวิ่งกันสองคนไหม อยากอยู่ด้วยกันอ่ะ
โอ๊ยขอพักก่อนได้ไหมอ่ะเพิ่งวิ่งมาเอง
งั้นให้อุ้มไหมล่ะ
ป้า ป้าป้าป้า
ฉันก็นึกว่าน็อตมันจะชอบปิมซะอีก
นั่นน่ะของผมครับพี่ ผมฝากน้อยให้ติดต่อให้เฉยๆครับ
แล้วเขาว่าไงอ่ะ
เขาไม่เอาผมมาดิ เขาบอกว่าผมปากเสีย
สมน้ำหน้า
โอ้อย่าซ้ำเติมดิพี่แค่นี้ก็เสียใจจะแย่แล้ว
โอ้